กาศ ผลการตัดสิน ควายเผือกรุ่นฟันแท้ ฟันแท้นะครับตั้งแต่หนึ่งคู่ถึงสี่คู่ณ งานเทศกาลมันแกวหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองณบริเวณสนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม รางวัลอันดับที่ห้าหรือรางวัลชมเชยอันดับที่สองคือควายหมายเลข ห้าครับ
หมายเลขห้าเพชรภูตะวันค่ะจาก พิชยาฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
รางวัลอันดับที่สี่หรือรางวัล ชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลข หกครับ
หมายเลขหกควายชื่อเทียนขาวค่ะจากทรัพย์เจริญสิริกิจฟาร์มจังหวัดหนองบัวลำพู
รางวัลอันดับที่สามหรือ รองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลข สี่ครับ
หมายเลขสี่ปิยะค่ะจากปิยวัฒน์ฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์
เหลือสองหมายเลขครับคือหมายเลขสามและหมายเลขหนึ่งครับ
คู่นี้นะครับ
ขยับเข้ามานะครับหมายเลขสามและหมายเลขหนึ่งครับ
เจ้าทำนะครับกับ
หมายเลขสามคือใครครับอาจารย์ครับ
หมายเลขสามชื่อควายชื่อจอห์นสัน
อืม
เป็นลูกของบ่าวหัวแก้วมาจากอุดรธานี
กับหมายเลขหนึ่งนะครับ
คนจูงเนี่ยคนจูงเป็นพระเอกหนังรุ่นเก่านะฮะหล่อเข้มใส่หมวก แล้วหล่อที่หมวกนี่แหละ หมายเลขหนึ่ง เจ้าทรัมป์
บ่าวจอห์นสันกับเจ้าทำนะครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า จาก มหา จาก
โคราช
โคราชนะฮะจากโคราช เหลือสองตัวนี้แหละครับพี่น้อง พี่น้องจับจ้องมาที่สองตัวนี้
ยกมือเลยครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามครับยกมือเลยครับนะสองตัวนี้นะครับ
กติกาเดิมนะ ให้รักและชอบแค่ตัวเดียวตบมือครั้งเดียว ใครคิดว่า แชมป์ จะอยู่ที่ควายหมายเลขหนึ่งเจ้าแชมป์จากโคราชขอเสียงปรบมือครับ โอ้โหเหมือนแจกเงินมาเลยนะตบเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ ใครคิดว่าแชมป์ มาจากอุดรธานี ชื่อจอห์นสันขอเสียงปรบมือครับ
อ่าสูสีครับสูสี
สูสีฮะสูสี เอาละครับ
และ ผลการตัดสิน รางวัลชนะเลิศ ของควายเผือกเพศผู้รุ่นฟันแท้ อยู่ที่ควายมาจากจังหวัด
ได้แก่ควายมาจาก จังหวัด
จังหวัดโคราชครับผม
เจ้าทำนะคะ เจ้าทำ
<laughs>
จากเขาใหญ่นะคะฮิรณีฟาร์มนะคะ
ขอบคุณครับ
เจ้าทำได้ รางวัลชนะเลิศไปนะคะและแน่นอนว่าตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะคือ
แกนแชมป์จากขอนแก่นนะครับ